ไม่อยากอยู่กับแม่แม่เปรี้ยวดิ แม่เปรี้ยวจะไปเที่ยวแล้วนะ
โอ้
แล้วเพื่อนเยอะๆอยู่กับมีใครบ้าง
แล้วอย่างนี้เพื่อนมาเยอะกว่านี่
พี่นิชา
นี่ไงนี่เพื่อน
แล้วอยู่กกอกมีใครบ้างอุ้ยตา
ไม่ใช่เพื่อนเขาเนี่ยนะ
แล้วก็พี่พลอยแล้วก็พี่ดิชา
โอ้
เยอะขนาดเลย
เพื่อนเยอะเลยเนาะ
แล้วใครอีก
บีเอ็มพี่หยองล่ะ
แล้วอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อนบ่อย่างนี้ไม่ใช่เพื่อนบ่
แล้วพี่หยองล่ะ
ไม่ใช่
พี่หยอง
บีเอ็ม
บีเอ็ม
น้องมีน้องอะไรบ้าง มีน้องอะไรบ้าง
อะไรบ้างสองคนอ่ะ น้องลาลินแล้วก็น้องพับพิง
โอ้จำได้หมด
จำได้แล้วมีน้องแอนด้วย
ไม่ใช่
พูดเพราะๆสิลูก โอ้ย
อุ้ยไปซบด้วยน้องแอนไปซบด้วยดีกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
เรียว
ถ้าเบิ้ง
เขาจะกลับแล้วสวไม่มีความหมายแล้วนะตอนนี้เขาจะกลับแล้ว
เขาจะกลับ
ป้าแอน ถ้าไม่มีเบ๊ะแล้วอย่าให้อย่าเอามินน้อยมาเป็นเพื่อนเด้อ
ไม่ได้
อ้าว
ตอนนี้เขาไม่เป็นเพื่อนเราเลยเด้
ไปเราไปเก็บแตงกันไป
อ้าวแตงสุกแล้วเหรอ
มาดูที่แตงย่าชี้ใหญ่ยัง
ใหญ่หรือยังไปเก็บ
มันโตแล้วยัง
ไปแอนยังไม่กลับไปแอน
ไปเดี๋ยวพาไปเก็บปะ
น้อยเนี่ย
มื้อเช้า
มานี่
บำรุงสมองกินก้างปลาเยอะ
หนูอยากไปดูแตงอะไร แตงแม่ดาบอกแตง
ๆแล้วแตง
ไปไปไป
รถเลยบ่
ไป
ไปดูเฉยๆไม่ครับ
ไปเอาพลอยเอาพลอยนอนหลับได้ยังไงเนี่ย
ว่าฝนจะตก
โดนแล้ว ป้าแอนโดนแล้ว
ป้าแอนโดนแล้วเพราะป้าแอนไม่มีไอติมมาให้
พลอยไปไปบ้านป้าแอนป้าพลอย
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็เก็บแตงโมกันเนาะ
เต็มเลย เร็วเร็วไปไป
พูดไม่เพราะเลยลูกไม่พูดเพราะเลย
ไปลูกไป
พี่พลอยพี่พลอยไปเอาไอศกรีมกับป้าแอนไป
ป้าแอนซื้อไอศกรีมมา
ไอศกรีมป้าแอนเต็มตู้เลย
อาพลอยมา
ด้วยไหม
อาพลอยมาคนเดียวนะ
ยายลุง
ไปด้วยไหม
ไม่
ล่าง
ปลูกดูสิว่าจะออกไหม
ล่างหนึ่งปักที่ล่างหนึ่งจะไปทำสองแสบล่างหนึ่งก็จะไปไหน ไปพูด
พลอยเร็วเร็วเดี๋ยวเอาอันใหญ่
มีคนเดียวเนี่ยเรียกว่าปลูกง่ายเนี่ย
เริ่ม
เริ่มอ่อนแล้ว
โอ้ยเริ่มอ่อนแล้ว
อ่อนแล้ว
อันเล็ก
คิดถึงป้าแอนไหมคิดถึงป้าแอนไหมคิดถึงป้าแอนไหมคิดถึงไหม
ว่าป้าแอนมีอะไรนะ ป้าแอนมีอะไรนะเนี่ย
นางอยู่เป็น
เมื่อกี้ยังเสียงแข็งอยู่เลย
ใช่
โอ้ป้าแอนมีไอติม
อุ้ยแม่เปรี้ยวบอกว่ามินน้อยกินไม่ได้เพราะว่าน้ำมูกไหล อ้าวแล้วไม่ได้กินแล้วลูก แม่เปรี้ยวห้ามกิน
เอา
โทษ
หายแล้วบอก
แต่มันไม่ได้บ่ทิชชู่
หายแล้วบ่
มันไม่ได้ทิชชู่นะอุ่น
มีการทำแบบนี้หายแล้วบอก
ใหญ่เลย
หายแล้วบอก
หายแล้ว
จบที่หลังก็
เฮ้ยถ้าน้ำมูกไหลไอเป็นไข้งดไอศครีมทุกอย่าง
อายเฉย
ไอเฉๆทำเฉยๆอันนั้นก็ทำเฉยๆทำให้สะอาดเฉย
ไอเฉย
เฉย
ๆอ๋อ
ของปลอมหรือของแท้
ของจริง
เดี๋ยวนี้เขาพูดเฉยๆไปแล้วแต่ก่อนจะเฉยๆเฉย
เฉย
ของจริง
เฉย
ถ้าของจริง
กินแล้วมัน
ใช่ เพราะว่ามินน้อยไอจริง
ของปลอม
เดี๋ยวก็กินหมด
ๆไอปลอมบ่
สมประโยค
มีการไอปลอมด้วยบ่ไอปลอมก็มีติ
เห็นไหมป้าแอนน่ะน้ำมูกไหลป้าแอนต้องกินไอติมไม่ได้พี่ฟังไหมป้าแอนกินไอติมเลย บอกว่าแม่ไม่สบายห้ามกินไอติมป้าแอนไม่ได้กิน
พอกินเยอะเขาเลย
อย่างนี้มาดู
ไหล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 
กินเนื้อย่างกินกุ้งแล้วขึ้นไปเลย
บอกดู
แม่เขาเห็นแม่เขาก็ดีใจแม่ยังบอกว่า แม่ลืมไปว่าให้ซื้อเค้กย้อนหลังให้น้องน้ำมนต์ ให้ใคร
วันนี้เวรภาษาอยู่โดมแล้ววันนี้ คนเข้าเวร
เค้กลืมว่าให้เราแหละซื้อเอาซื้อเค้กมาเป่าย้อนหลัง กับพี่เลี้ยง
ตอนที่น้ำมนต์ไปเที่ยวเลยเหรอ
ทำความสะอาดโดมบอก
เราจะลืม
แมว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 
เฮ้ยหรือว่าเจ้าตัวนี้
เจ้าตัวนี้
ไม่มันอยู่ในตู้เย็น ถ้ามันไม่ได้อยู่ในตู้เย็น
คงไม่เหลือดิ
โอ้โหโอ้โหใครจะขี่มา ลีทางบอก เซ็กเซ็กเซ็กไป ปิดทางแล้วนะ ปิดทางแล้วเด้อ
ใช่ไหมน้ำ
โอ้เมนูแซ่บๆนะ
ไม่เป็นไรกินมันกัน เอาอยู่ไหม
เพราะว่าข้าวเหนียวมันต้องจุ่ม
น้ำมันเมื่อที่บอกเมื่อเช้านี่ก็บอกกระดา น้ำมันเมื่อที่บอกนี่นะ น้ำมันไม่ได้เมิดรถยางนั้นยางโหยยางไม่ได้โหลมอ่อน
อ๋อยางอ่อน
เออยางอ่อนนะขี่ไปแล้วเอ้ามันเป็นเพราะเด้
คือทรายติ
เออแล้วไปจอดเบื้องแล้วบีบแล้วยางแล้ววาบวาบอยู่แล้วไปร้านนั้นกับปิดไปร้านนี้กับปิดเขายังมีเปิดทำไปตั้งแต่6 นาฬิกาเนาะ
โอ้เออจะไปส่งนาดีเมื่อเช้านี้
แล้วไปร้านเลิกก็ปิดวันนี้ก็โอ้ยสาธุเด้อปู่สาธุเด้อปู่ เออมันฮอดอันเออมันฮอดอัน เออมันทันรถนะก็คอยขี่ไป มันทันรถเขา7 โมงเนาะ พอดีไปฮอดแล้วก็มานั่งทาอยู่ร้านทางก็2 โมงพอเขายังเปิดเขาก็หัวสั้นหัวค้อนมาจนมาเติมอยู่สักทีละ เออมาเติมอยู่แล้ว
เติมลม ลมอ่อน
ไม่ทัน ขึ้นรถโดยสารไปไม่ทันไหนโดย <clears throat> 7 ครึ่งโดยสารไปแต่
อืม
ทำไมมันมา
อยู่พุ่นน่ะ7 ครึ่งนะเขาขึ้นรถอ้อย
นี่แตงโม ลุงก็กำลังออกลูกแล้วเนี่ย แตงโมแตงโมแตงโมมามะเขือเทศนี่ เป็นรู้สึกว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะ เนี่ยแค่อันนี้น่าจะ เอาเม็ดมันหว่านไว้นะ ก็ออกนะคะ ลูกดกมากนะ เนี่ยมีพริกมีอะไรด้วยเนี่ยเราปลูกโซนกันไว้ มันก็ได้เก็บกินโอ้มะฮุงเตี้ย มีมะละกอเตี้ย นั่งเตี้ย นั่งเตี้ย ว้าว มะเขือยาว โอ้ยนี่ดกมากเลย นี่ทุกคนพริก อือหือ นี่เป็นพริกชี้ฟ้าเนาะอันนี้เนาะ พริกชี้ฟ้ามีพันธุ์มะละกอเตี้ยด้วยทุกคน นี่อ๋อรอดูนะถ้ามันเป็นลูกนี่โอ้ยดกมากเลย ติดดินเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดสุดยอดสวนครัว สวนครัวป้าผ้าสวนผักนั่นเนี่ย เนี่ยดู พริกนี้ก็ดกมาก พริกหยวกเนี่ย นี่ ลูกเต็มต้นเลย โอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคน เนี่ย ต้นคูณ อ๋อนี่นี่นี่ มะกะถิน เอ้ย เราก็ลืมส่องแล้วเนี่ย เม็ดกระถินเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนี่ ตำบักหุ่ง แต่วันนี้บรรยากาศไม่น่าตำนะบักหุ่งนะ นี่ โอ้ ของอยู่ของกินเลาะเต็มเลย ดูดอกมะม่วง อ้าว กล้วยนี้มันตึงจนแตกแล้วนะเนี่ย เนี่ยกล้วยหอมทอง ถ้าแบบมันแก่จนเกินไปมันก็จะแตกนะคะ เนี่ยอย่าให้มันแตกเนาะ อย่าให้มันแก่จนเกินไป เนี่ยมะม่วงนี่ก็ลูกดกมากเลย โอเคนะก็พาชม สวน ครัว เนี่ย สวนข้างครัวนะคะ ก็มีของอยู่ของกินนะเพียบเลย เนี่ยเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ต้องซื้อเนาะเก็บตรงนี้ไปเลยนะคะ สำหรับคลิปเช้านี้ก็ประมาณนี้ค่ะ